หน่อย
สวัสดีครับผมยอดตัญญูจิตรเมืองนนท์ครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วัน
ก็3 อาทิตย์ได้ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
จิตรเมืองนนท์ครับ
ก็อยู่ที่เดิมมีใครช่วยเป็นผู้บังคับซ้อมไฟต์นี้
ก็เยอะอยู่ครับก็พี่หนึ่งงานเล็กพวกซุปเปอร์เล็กครับ
ระบบในค่ายช่วยกันตอนนี้เราอายุ
19
สูงเท่าไหร่แล้วเนี่ย
175
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
65ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้มาเจอรุ่นพี่นะพี่เจ
ครับ
ไม่เคยต่อยพี่แน่นอน
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยเคยแล้วศึกษาเกมต่อยพี่เขายัง
ก็ศึกษาอยู่ครับ
เขามวยสไตล์
ก็ฝีมือครับ
วันนี้มาเจอรุ่นพี่เลย
ครับ
วางเกมวางแผนให้ดี
ก็ตามสไตล์ครับ
มีอะไรเดี๋ยวแก้ไขอาวุธเขาบนทีเนาะล่าสุดต่อยไว้ที่
ครับ ที่
ปทุม
ใช่ครับ
<laughs> วันนั้นต่อยกับ
9 ล้านครับ
เป็นไงวันนั้น
ชนะครับ
ชนะคะแนนมาวันนั้นเวทเท่าไหร่ครับ
126 ครึ่งครับ
126 ครึ่งวันนี้ต่อย127เนาะเมื่อกี้ชั่งน้ำหนักแล้วเป็นไงบ้าง
เกินนิดหน่อยครับ
ประมาณ
.7 ครับ
ก็เดี๋ยวยืดเส้นยืดสายหน่อยร่างกายไฟนี้
พอ 100% ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมเอาชนะรุ่นพี่ป่ะ
พร้อมครับ
คุมมากี่กิโลไฟนี้
ก็7-8 โลได้ครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
100 กว่าครั้งครับ
คนจังหวัด
101ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนครับ
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมครับวันนี้ทำเต็มที่แน่นอนครับ
เอาวันนี้ขอโชคดีนะขอบคุณครับ